ครับ
สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะก็ดูมัวมัวๆไปหน่อยนึงเนาะเช็ดก่อนเช็ดก่อน โอ้ดูดีขึ้นเยอะเลย
ดูบ้านน้อยพี่เน่งก่อนนะครับผม
ล่าสุดนะ ผมก็เอารถคันนี้มาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะ
ตามใครเอากูคนไรแต่งตัวจะไปไหน
ไปสกลครับ
โอ้ลาแล้วจะปาดุง พี่โจยังรู้เลย
รถไหลรถไหล
พี่โจบอกกูคนไรไปหาสาวเตางอย
หาใคร
ไม่รู้เหมือนกัน พี่โจรู้
อ๋อ
ยังไงฮะ หลังจากได้รถคันใหม่มา
วันนี้ผมก็เลยต้องไปสกลครับ
เพราะว่าไปซื้อไฟเลี้ยว
ไปดูรถ
ไปดูรถอีกคันหนึ่งไม่เอาแล้วรถคันนี้
ฮะ ไปดูรถ อุ้ยเอาจริงเหรอ ฮะ
อ
ไปเอากล้องไปเอากล้อง
ื มเขาสั่งแล้วนะ เรื่องนี้นะ
ไปเอากล้อง
เออดี
อืม
อื
ๆ
ม
เขาสั่งกำชับแล้วนะ
อื
อย่าเผย
ม
เขาห้ามแล้วนะ ห้ามพูดเรื่องนี้ เดี๋ยวนอนนอกมุ้งนะ
เพื่อยัง
อืม
มันจะรู้ก็เพราะผมนี่แหละ
อ๋อไปซื้อรถจริงเหรอ
นี่ไง ผมว่าแล้ว
ฮะ
ไปซื้อรถเหรอ
ไปดูรถไฟฟ้าไปเอากล้อง พูดเล่นนี่คือไปเอารถไฟฟ้าเฉย
โอ้ลิ้นพันกันลิ้น ลิ้นพันอีกแล้วนี่
มันถ้าลิ้นพันส่วนใหญ่จะเป็นอะไรโกหกใช่ไหม
พันมันแปลกๆใช่
ๆผมไปเอากล้อง
มีลึกลักลึกลักด้วย
หน้าตาลึกลักอีก อือหือ
เอาก็ลึกลักสิ คนหนึ่งอยู่นี่ คนหนึ่งอยู่นี่จะให้มองทางเดียวเนอะ
โหเหมือนจะมีพิรุธ
อืม
เป็นยังไงบ้างสอบถามหน่อยเมื่อคืน
แป๊บนึงปอน
นั่นเห็นไหมโดนแล้ว
ฮะ
เอาเมียไปด้วย
ไม่ไปเอาเสื้อมาลำ
อ๋อผมว่าชัวร์งานนี้
เป็นไงเมื่อคืนสรุป นอนกอดรถหรือนอนกอดคน
นอนกอดคนครับ
เอารถจอดใน
ไม่ไม่กอดเลย
อืม
บ้าน
ไม่กอดเลยมันร้อน
ฮะ
เอารถจอดในบ้าน
เอารถจอดในบ้านเมื่อคืนได้ไหมสรุปเขามีตบรางวัลบ้างไหม
ฮะ
ตบรางวัลไหมเมื่อคืน
ฮะ
มีแต่ตบหัว
นี่ขอเงินจะเติมน้ำมันไปเอากล้องก็ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เลย อ๋อ คือของเงินเติมน้ำมันไปเอากล้อง
เออ
ยังจะไม่ได้เลย
เออ
เพราะว่าทุ่มไปก็ลบหมดแล้ว
เออ
โอ้โหน่าสงสาร กัปตันจัดไปหน่อยห้าพันค่าน้ำมัน
อืม หมดเลยช่วงนี้
กัปตันนี่เขาสปอร์ตนะ
เหรอ
นี่ถ่ายเพอๆนี่เวลาเขาไม่อยู่นี่ขอขอกล้องเขาไปถ่ายคลิป
ได้ถ่ายได้ลุงช่องผมด้วย
ขอกล้องเขาไปไม่ถ่ายคลิปให้กับหัวกำหาง
อืม
พอได้อยู่คัน
ครับ
มีรายได้เสริม อืม เดี๋ยวผมจะขอไว้อยู่ สักสักครั้งหนึ่งเวลาไม่อยู่
พอได้ขอกล้องนะ
ผม ใช่ผมจะเรียกประมาณสักหมื่นหนึ่งสองวันละหมื่นหนึ่ง
อืม
ค่าถ่าย
แต่เอาให้คุ้มใช่ไหม
คือผมถ่ายอ่ะ ผมก็ตีลังกาถ่ายก็ได้
ยังไงก็มีคนดู
ใช่เอาไหมหมื่นหนึ่งเวลาไม่อยู่เดี๋ยวฝากกล้องไว้ผมหมื่นหนึ่งสองวัน
น่าสน
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณแสนสอง
อืม
ตอนนี้อยู่จำปาดง เลยนะผมขอบคุณที่รับชมนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
อืม
โอ้ เสร็จแล้ว ไปกัปตันเราไปดูทางโน้นคึกคักมากเลย
เอ้าเขามีอะไรกันเหรอ
ไป ผมต้องห่อไปด้วย เพราะว่ารถผมไม่ขี่ไม่ได้ มันมาถึงแล้วมันจะกลับไม่ถึง
มาถึงโจทย์เลย
โอ้โหไม่กล้าขี่ต่อเลย แบตลดลงวูบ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 
ยังไม่เปลี่ยนนะ
เอาที่เอาอะเอากระตังที่ไหนไปเปลี่ยน แบตหนึ่งลูกหนึ่ง ซื้อรถได้คันหนึ่งเลย
อืม
แพงกว่ารถโกโกไลท์อีกแบตมันนะ
เหรอ
เหรอ
ใช่
รถผมเกือบแสนนะ
รถโกโกไลท์แปดพันเลยนี่ล่อไปสี่พันแล้วแบตมันนะว่าจังไดนี้ บอกได้มาลำคอยสิบอกจังไหนล่ะบัดนี้ฮะ ไปโทษโทษโทษบ่โทรมาโลดอกเว้าบ่ยอมวางหัว เอินมาโอนหมูให้เขาฮู้อยู่ในวังเรา เอ้ยกำฮัก
อะไรมานี่เธออารมณ์ดีเนี่ย
เป็นไงบ้างฮะ ครัวกลางได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคกแต่เช้าเลย
ครบแคกครบแคกมีน้ำมาแล้ว
น้ำมาแล้วโอเค
เก้าแพ็ค
เจ้า
น้ำมาแล้ว
อะไรนะ นายโพธิมาถึงแล้ว เออ
เรามาดูอ่า
ช่องนี้เขาจะเป็นช่อง
ผู้หญิงคนนี้นะ FC
นาย FC
หลังจากเมื่อวาน อย่าบังกล้องเขานะ
ว่า
เดี๋ยวเขาสั่งปิดช่องนะ อ่า ใช่
อุ้ยน้ำมาแล้ว
หลังจากที่เขาได้รถคันใหม่ ผมก็ไปสอบถามโกโกไลท์แล้วเมื่อคืน สรุปเขาดีใจที่ได้รถคันใหม่ กอดนอนกอดรถทั้งคืนไหม
เออ
หรือเขานอนกอดคน
เออ
นะ แล้วแต่ว่าเราจะไม่บอกว่าทางโน้นเขาตอบอีกแบบหนึ่งทางนี้เขาจะตอบเหมือนกันไหม
ไม่ได้กอดอะไรเลยเมื่อคืนนี้
อ้าวโกโกไลท์มึงโกหก
อ้าวผมไม่ได้บอกผมกอดมันร้อน ผมไม่ไม่ได้กอด
เอาแล
อ้าวในค้ลิปเดียวกันเลยมึงตอบไม่เหมือนกันโอ้ยังไม่ได้ตัดต่อเลยนะเนี่ย
ว
ลองเปิดดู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 ได้
โอ้โห
ดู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 ได้
อ่ะ
โอ้ลิ้นรัวเลย
เมื่อกี้ตอบได้ไม่ใช่แบบนี้
อ่า
คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อนะ FC
ลงแบบ
สดๆเลย
น้ำมันแดงสีละมุนนะ FC
ผัวตอบอย่างเมียตอบอย่างเอาละนะ ทีนี้ยังไงล่ะเนี่ย
โอ้โห ลืมบันทึกด้วย
พี่นาย
ฮะ
โอ้โห
รถไฟฟ้ามันเพิ่มแบตได้ไหม เพิ่มให้มันแรงอ่ะได้ไหม
เพิ่มให้มันแรง
โอ้โหมันไม่แรงเหรอ
มันไม่แรง
เอา
เพิ่มได้ไหม
มันได้แค่สี่สิบนะ
มัน
อืม
หนูต้องการสักหกสิบ
เอาร้อยไปเลย
นั่นแหละเพิ่มได้ใช่ไหม
เอากาว่า
เทอร์โบเลย
ว่าแล้วมันไม่จบ
อืม
ใช่ไหม
มันไม่จบจริงๆ
มันได้
นี่แหละเข้าไปทุกคนจะไปดูให้
ได้
ใช่
พรใหม่
แต่ว่า
โมเพิ่มหมื่นนึงหมื่นนึง
แต่ว่ายังไง
จะไปดูไปเปลี่ยนบอก
เคยเช็คอยู่ตอนนั้น
บอกว่ายอดประกัน
หมื่นเลยโอ้ซื้อคันใหม่ดีกว่า
เพิ่มแบตอะนะ เพิ่มแบตหมื่นนึงเลยเหรอ
โอ้โห
เพิ่มแบต
เราซื้อกันคนละคันดีกว่ากับโกโกไลท์
เพิ่มแบตเสร็จมันต้องเปลี่ยนมอเตอร์ด้วย
โอ้งั้นไม่เพิ่มแล้ว
อืม
ฉันว่าดีที่สุดคือจักรยานเนี่ย
จักรยานจบเลย
จะจบเลย
อยากเร่งเท่าไหร่ก็
อยากเล่นอะไรก็เล่น
เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งนู้นเป็นอะไร
อีหยังแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
จับต้องฟรี
แล้วว่าหมากระโดดดิ
โอกแตกเลยทีเดียว โอ้
เกิดอะไรขึ้นทำไมเตะกล้องตัว
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงทำอย่างนี้
เอง
เออ
เป๊ะมันหงายท้องมัน
โอ
หงายท้อง
ป้าไทยบ้านไม่พอใจอะไรเนาะนี่
เตะกล้องตัวเอง
เหมือนกัน
เมื่อกี้ผมเห็นเตะเสยเสยคาง
ซื้อแบบไหน
ไหนเตะ
กล้องเลย
ซื้อแบบไหน
เตะเบาจังเลยเอาใหม่สิ
ยังไงเมื่อกี้เตะยังไง
ฮะ
เตะยังไง
เอาใหม่เมื่อกี้ทำไมเบาจัง
ซื้อแบบไหนนะ
มัน มัน
เสยแบบไหนนะเสยเสยแบบไหนเอาใหม่เอาใหม่
ดังปักเลยเมื่อกี้
ซื้อดิ
เสยแบบไหน
มันมันมันเจ็บอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถาม
เมื่อกี้ดังปักเลย
แม่กะว่าจะสาธิตซะหน่อยไปโดนเหลี่ยมตรงนี้เสยเลย
เอาจริงเลยใช่ไหม
สาธิต
เมื่อกี้เสยอะไร
เสยเสยเหลี่ยมนี่แหละโอ้โห
คนที่ทำกล้องล้มไม่เจ็บ ไอคนที่เสยสาธิตนี่เจ็บ
เกิดอะไรขึ้นกับแอดไหนเมื่อถึงกับเสย
ไหน เอ็ดไหนก็อย่าสาธิตนะมันจริงจังขนาดนั้น
ล่าสุดนะวันนี้
กลับหรือยังไป
เออ
เออ วันนี้มีภารกิจหนึ่ง
อะอะไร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 
ภารกิจอะไรคะ
ซึ่งภารอ๋อ
ซึ่งยังเปิดเผยไม่ได้
เปล่า
ซื้อยังเปิดเผยไม่ได้
เออเห็น เอ่อ
อะไรล่ะบัดนี้
เนาะว่าจะไป
เอ่อแม่แม่มาตอยบอกว่าไปไปไปดูบ้านให้หน่อยว่ะ เพราะว่าไม่อยู่หลายวันแล้วเป็นห่วงกลัวเขายกบ้านหนี
โอ้ย
ผ่าน
ใช่
โอ้ยค่อยผ่านทุกวัน
ไปผมดูอยู่
โอ
เห็นจักร้ยานอยู่จอดทุก
ย
ไฟฟ้า
วัน
เดี๋ยวรอได้ยังกึมมา
ก็ปลอดภัย
เดี๋ยวไปถ่ายรีวิวบ้านให้เขาดู
เปิดประตูเข้าไปถ่ายเลย
อืม
ใช่ คือเราถ้ามันเปิดประตูไม่ได้ให้ถีบเข้าไปเลย
โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ รถจักรยานไม่เห็นแล้ว
อืม
ฮะ
อืม
อ้าว
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูเนาะในคลิปถัด
เข้าแล้วทีนี้
เอาแล้ว
ไปเนาะ
ไม่เดี๋ยวเราเอาครีมตัดเหล็กไปด้วย
เอาเออเนาะ
เออ
เฮ้ย
จบ
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
งัดต้องตัดเหล็กเข้าไปดู
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
มันขนาดนั้นเลยเลยบอกกับตัน
ไอ้รั้ว รั้วบ้านต่ำๆเอง
ฮะ
อ๋อเหรอ
เออปีนเข้าไปก็ได้
เขาให้ดูเฉยๆ ไม่ได้ไปทำลายบ้าน
อืม
ตรวจข้างในด้วยไง
เขานะ
เอาต้องสำรวจข้าง
เออ
ต้องข้างในเหรอ
ในไง
ไปตรวจสอบด้านในด้วย
มัน มันจะดีเหรอ
ครีมตัดเหล็ก
เป็น
ฉุกเฉินพร้อม
อืม
ไปได้เนาะ
นะ
ไม่
หมอล
โอเค
นี่เราไปดูข้างในเผื่อว่าน้ำมันรั่วก๊อกมัน
ะ
อ่า
แตกใช่ไหม
โอ
ใช่
เอ้อ
นี่คือความหวังดี
เราต้องให้รอบคอบนะ
ใน FC
เผื่อเขาลืมเงินลืมทองไว้
เออเผื่อลืมเงินลืมทองไว้
อ่าเขาถ้ามีเงินสักสิบล้านอยู่ตรงนั้น เราจะซวยกันนะ
เราก็เอาเลย
เราก็เก็บให้ไง
เอ๊ะ
เราเก็บ
ค่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เนาะ
ดูให้ใช่ไหม
แม่มาตอยบอกว่า เอ๊ะนึกคิดดีแล้วเหรอที่จะให้เขาไปดูบ้านให้
เดี๋ยวเราจะบุกบ้านแม่มาต่อยสักพัก
รอค่อย
เดี๋ยว
โอ้โห
กลับมาก่อนนะ ค่อยไปเอาเสื้อก่อนแป๊บเดียว
อ่าโอเค
บุกบ้าน
เดี๋ยวผมก็
ค่อยไปเอาชุดรำก่อน
คลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ FC
โอเคค่ะสำหรับ
อืมอ้าวเฮ้ยเขาจบแล้ว FC
เดี๋ยวก็จะโทรบอกไดจังกึมให้ไป อ่าเอาเสื้อมาด้วยใช่ไหม
ไปเอาชุดรำก่อน
ใช่
เอาชุดลำมาด้วย โอเค
อ่ะคลิปนี้
แต่งตัวมาลำเลย
ครับผม
ก็ไม่รู้จะ
ก็ได้เอา
แต่ง
ลงชื่อว่า
ใช่ไหมล่ะ
มาชุดรำ
อะไรดี